อีกหนึ่งความเชื่อผิดๆนะคะที่ไม่ควรอยู่ในความคิดในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ นั่นก็คือ เราอยากจะมีคู่อยากจะมีชีวิตแต่งงานเนี่ยเพื่อที่อยากจะให้ชีวิตของเรามีความสุขนะคะถ้าเราคิดแบบนั้นนะคะมันจะไปด้วยกันยากมากเพราะว่าอันดับแรกนะคะมันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนหนึ่งนะคะมันไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะทำให้เรามีความสุขหรือว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปทำให้เขามีความสุข นะคะเพราะอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราคิดแบบนี้นะคะคนที่พยายามทำให้ใครคนหนึ่งมีความสุขเนี่ยมันจะรู้สึกเหนื่อยมากๆคุณลองคิดดูสิสมมุติว่าต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คนคนที่มีความสุขถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่ถูกใจเขาจะไม่มีความสุขเนี่ยมันจะรู้สึกเหนื่อยทันทีนะคะแล้วมันจะไปกันไม่ได้นะคะคือใครไม่อยากไม่มีใครต้องการทำแบบนั้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยคนที่มาอยู่ด้วยกันในความรักเนี่ยมันต้องมีความรักแบบ100กับ100มาอยู่ด้วยกันไม่ใช่แบบ50-50